สะพานแก้วของจีน ยาวสุด สูงสุดในโลก ประเทศจีนเพิ่งจะสร้างสะพานแก้วที่สูงที่สุดและยาวที่สุดในโลกเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าตื่นเต้นเร้าลำไส้ใหญ่ให้กับประเทศอีกหนึ่งแห่ง สะพานแก้วที่ถูกออกแบบโดยฮาอิมโดทัน สถาปนิกชาวอิสราเอลแห่งนี้ ทอดยาวข้ามหุบเขาใน ZHANGJIAJIE อุทยานแห่งชาติในมณฑลหูหนานของจีน สะพานแห่งนี้ยาว 430 เมตร สั้นกว่า Petronas Towers ของมาเลเซียนิดนึง และก็มีความกว้างราว 6 เมตร อยู่ที่ความสูงราว 300 เมตร พื้นแก้วลามิเนตหนา 5 เซนติเมตร เป็นชนิดของ safety glass ที่หุ้มด้วยไวนิลทำให้ไม่กระจายเวลาแตก หมายถึงจะแตกเหรอ สะพานแห่งนี้สร้างขึ้นด้วยแก้วลามิเนต 99 แผ่น จึงทำให้มันสามารถรองรับผู้ชมได้ถึง 800 ราย ตามปกติแล้ว สะพานจะมีการสั่นแบบอิสระจากความถี่ตามธรรมชาติเกิดขึ้น เมื่อมีคนเดินข้ามสะพาน พลังงานจะถูกถ่ายโอนสู่สะพานทำให้การสั่นสะเทือนเพิ่มขึ้น ดังนั้นหากว่าคนจำนวนมากเดินข้ามสะพานในเวลาเดียวกัน การสั่นสะเทือนของสะพานจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก และอาจส่งผลให้สะพานยุบตัว เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น เจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งลูกแก้ว 72 ลูก แต่ละลูกหนัก 750 กิโลกรัม ในตำแหน่งต่างๆของสะพาน เพื่อจะเปลี่ยนจังหวะการเดิน และลดการสั่นสะเทือนของสะพาน ขณะนี้ยังไม่มีกำหนดการวันเปิดชมสะพานอย่างเป็นทางการ แต่มีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นภายในเดือนกรกฎาคมนี้แหละ ใครสนใจบ้างรายงานตัวด่วน